บัวนลินทิพย์ นางเอกตัวแม่ ลุคไหนก็ดูเลิศ ทำเอาหลายๆหนุ่มมองตาไม่กระพริบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับบัวนลินทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ บัวนลินทิพย์ลุคไหนก็ดูเลิศค่ะ ทำเอาหลายๆหนุ่มต้องมองตามกันเลยจ้า และในลุคนี้ บัวสีของเราก็ทำเอาทะเลจืดไปเลยจ้า โดยความน่ารักสดใสของบัวนลินทิพย์นั่นเอง
It's been three days since
แต่สำหรับงานคู่ เราก็ยังไม่เห็นมีงานคู่มาอีกเหมือนเดิมนะคะ
I spend all night trying to
สำหรับวันนี้ แฟนคลับและ เอฟ ซี ทั้งหลาย เรามาส่งกำลังใจ เรามาเชียร์ ส่งคอมเมนต์กันรัวๆนะคะ เพื่อของานคู่ ละครคู่สำหรับบัวนลินทิพย์และพลนวัฒน์ของเรานะคะ ให้ได้จิ้นกันรัวๆเลยจ้า
Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down.